สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ บริษัท Leadway Heavy Machinery จำกัดค่ะ ขอนำเสนอรถขุด sumitomo รุ่น SH210-5 ประสิทธิภาพแข็งแรง ทนทาน รวดเร็วด้วยวิศวกรรมจากประเทศญี่ปุ่น พร้อมให้ทุกท่านได้สัมผัสกันแล้วในวันนี้ค่ะ และพิเศษสุดเฉพาะในปีนี้ที่รถขุดประหยัดน้ำมันรุ่นนี้นะคะ ถูกการันตีด้วยรางวัลรถขุดประหยัดพลังงานจากกระทรวงพลังงานประเทศญี่ปุ่น จะถูกประกอบและนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น ภายในปี 2560 นี้ค่ะ ดิฉันจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปเจาะลึกในรายละเอียดและดูประสิทธิภาพกันแบบมากยิ่งขึ้น พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยค่ะ
เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกแล้วว่า ผลิตภัณฑ์ด้านวิศวกรรมและการออกแบบของญี่ปุ่นนั้นมีคุณภาพสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ด้านอุตสาหกรรมสำหรับ sumitomo แล้ว รถขุดตีนตะขาบรุ่น SH210-5 ได้รับการออกแบบและผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั่วโลก ด้วยแนวคิดที่ให้ความสำคัญสูงสุดสำหรับสมรรถนะในการทำงาน เทคโนโลยี และคุณภาพการผลิตตามมาตรฐานของญี่ปุ่น ที่ได้รับการพิสูจน์โดยลูกค้าที่ใช้รถขุดตีนตะขาบรุ่นนี้จากทั่วทุกมุมโลกแล้วว่า สามารถวางใจในเรื่องประสิทธิภาพการใช้งาน และคุณภาพในการผลิตได้อย่างแท้จริง อีกทั้งยังตอบโจทย์ความต้องการด้านอุตสาหกรรมก่อสร้างได้อย่างสมบูรณ์แบบ การควบคุมตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและนิ่มนวล ความสามารถในการทำงานหลายระบบพร้อมกัน แรงขุดที่เต็มเปี่ยมด้วยพละกำลังและความเร็วในการทำงาน มาพร้อมระบบเพิ่มแรงขุดอัตโนมัติ ปุ่มควบคุมอัตราการไหลของน้ำมันที่สามารถปรับได้ 5 แบบ ด้วยเครื่องยนต์ Isuzu รุ่นใหม่ 4HK1X ทำให้กำลังและแรงบิดสูงกว่า และมีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำกว่ารุ่นก่อนอย่างมาก ด้วยสโลแกน Space 5 คือกำลังมาก ประหยัด สะอาด เงียบ และแข็งแรง ซึ่งได้มาจากเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 16 วาล์ว ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Common Rail พร้อมระบบอัดอากาศแบบเทอร์โบ พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และความสามารถในการสร้างผลผลิตที่มากขึ้น บูมและอาร์มใช้แผ่นเหล็กชิ้นเดียวเพื่อลดรอยเชื่อม ทำให้บูมแข็งแรงมากขึ้น บุ้งกีมาพร้อมแผ่นเหล็กกันสึก ป้องกันรอยเชื่อมไว้เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานของบุ้งกี ไฟส่องด้านบนคู่ ตีนตะขาบแบบตีนไก่คุณภาพสูงสำหรับการทำงานบนพื้นดินที่มีแอ่งน้ำ เสริมความแข็งแรงของปลายอาร์ม ไฟส่องสว่างบริเวณกระบอกบูม การปรับโหมด พร้อมกับการเร่งเครื่องยนต์ในปุ่มเดียวกันที่ควบคุมง่ายขึ้น การบำรุงรักษาเครื่องยนต์ทำได้ง่าย ไม่ต้องปีนขึ้นบนรถ ติดตั้งออยล์คูลเลอร์ อินเตอร์คูลเลอร์และหม้อน้ำแบบขนาน คอยล์ร้อนแอร์เอียงออกได้จึงทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น กรองเชื้อเพลิงนำมาติดตั้งในตำแหน่งที่ทำการถอดประกอบได้ โดยไม่ต้องปีนขึ้นบนรถ มาตรฐานใหม่การบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น ซึ่งได้เปรียบอย่างมากเมื่อเทียบกับรถขุดยี่ห้ออื่นๆ รวมไปถึงความปลอดภัยในการใช้งานที่มากขึ้น ด้วยมุมมองในห้องคนขับที่กว้างกว่า เป็นผลพวงจากเอกลักษณ์การออกแบบของ sumitomo ซึ่งมุ่งเน้นเรื่องการเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน แขนกั้นทางลงใหม่ และคอนโซลยกขึ้นได้ ปลอดภัยและง่ายในการขึ้นลงห้องคนขับ โครงสร้างห้องคนขับแข็งแรงขึ้น 3 เท่า หน้าจอแสดงผลอ่านง่าย และสวิตช์ควบคุมใช้ง่าย ติดตั้งระบบสัญญาณกันขโมย สวิตช์ดับเครื่องยนต์ฉุกเฉิน เบาะสามารถปรับนอนราบได้ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันแบบจัดเต็ม
บริษัท Leadway Heavy Machinery จำกัดค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจรถขุด sumitomo รุ่น SH210-5 รุ่นใหม่ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานรับเหมาก่อสร้าง ขุดบ่อดินทราย ทำสวนเกษตร หรือแม้แต่หน่วยงานราชการค่ะ สามารถเข้ามาแวะชม และทดลองสัมผัสได้ที่ศูนย์บริการ Leadway ทั่วประเทศ หรือสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 091-119-9220 ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ